ครับก็ขอสวัสดีครับ กับผมนายสมัครขันหลวง เป็นคน เป็นผู้ดูแล เด็กนักเรียนพักนอน แล้วก็ได้รับผิดชอบในการดูแล เรื่องหมูเรื่องไก่ปศุสัตว์ในโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ ทุกวันนี้นะครับก็จะได้รับ ไก่นะครับมาจากปศุสัตว์ ทั้งอำเภอแล้วก็จังหวัดนะครับที่นำส่งมาให้ทางโรงเรียนได้ เสริมเด็กนะครับโรงเรียน ถิ่นทุรกันดารของโรงเรียนบ้านบัวหลวงนะครับ ตอนเช้าๆก็จะมีเด็กนักเรียนนะครับมาช่วยดูแล เรื่องไก่เรื่องหมูแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ ซึ่ง ซี พี นะครับได้จัดจ้างนะครับมาช่วยเรื่องของปศุสัตว์ในโรงเรียน ทุกวันนี้นะครับก็จะมีเรื่องของไก่นะครับไก่ไข่เริ่มเริ่มออกไข่แล้วนะครับก็จะนำเข้าสู่กระบวนการของโรงเรียนก็คือ สหกรณ์ในโรงเรียน แล้วก็ในส่วนของ ไก่เนื้อนะครับที่ได้รับมา ก็จะเป็นการเสริมอาหารนะครับช่วงกลางวันนะครับอาหารเด็กแล้วก็อาหารเด็กหอพักนะครับ ช่วง วันหยุดนะครับถ้าเกิดว่าไก่หรือหมูถ้าเราปลดปลดระวางนะครับถ้าเรา ช่วงที่ปิดภาคเรียนนะครับก็จะนำให้เด็กไปขยายพันธุ์ที่บ้านนะครับในการส่งเสริมแล้วก็ขยายผล ให้กับชุมชนนะครับผมเองก็ต้องขอขอบคุณนะครับมาทางปศุสัตว์จังหวัดแล้วก็ปศุสัตว์อำเภอแล้วก็คณะครูท่านผอ.แล้วก็ชุมชนทุกๆคนครับที่ให้การดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็ในโครงการของกพด.ด้วยครับเป็นอย่างยิ่งเลยครับขอบคุณครับ